กลับมาที่โควิดหน่อยนะ
ได้เลยค่ะ
ไปเร็วๆแล้วกันเนาะวันนี้ตัวเลขโควิดเท่าไหร่ครับ
ตัวเลขโควิดของเราเพิ่มขึ้นมานะคะพี่ถนอม สามพันสามสิบเจ็ด รายค่ะ
วันนี้เนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยผมเป็นผมเป็นสบคเป็นกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยผมเอามือก่ายหน้าผากเลยนะ
<laughs> มันเริ่มขึ้นแล้วมันขึ้นก่อนปีใหม่
ไอ้ที่ที่เมื่อวานเนี่ยที่คุณหมอโอภาสแถลงข่าวกระทรวงสาธารณสุขนะครับบอกว่าปีใหม่นี้โควิดมันจะเพิ่มขึ้นนะไอ้ฉากทัศน์ที่เขาเขาทำฉากทัศน์ขึ้นมานะ
ใช่ใช่ ฉากทัดไว้ค่ะสามเส้น
ว่ามันจะเพิ่มขึ้นนี่ยังไม่ถึงปีใหม่เลยนะขึ้นแล้วนะท่านนะ
มันเส้น มันขยับก่อนที่จะออกตัวปีใหม่อีกนะคะ ขยับตัวทิ้งท้าย
โอ้จากสองพันห้ามาเป็นสามพันสามสิบเจ็ดอ่ะใช่ไหม
เหมือนมันสะบัดหางสะบัดหาง มันขึ้นมาห้าร้อยประมาณห้าร้อยไหมคะพี่ถนอม
เออ
ห้าร้อยกว่าเนอะ
แล้วในไส้ในตรงนี้ก็โอมิครอนนี่ตอนแรกเจ็ดร้อยสี่สิบแล้วใช่ไหม
อ่าใช่ใช่นะคะ
อื ม
แล้วก็เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเหมือนกันเนอะเมื่อวานสิบสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปด
เมื่อ อ่าสิบเจ็ดน้อยสุดที่เคยเสียชีวิตอะนะอืม
สิบเจ็ดรายอ่าวันนี้เพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบห้ารายนะคะ
ครับ โอ้มันเป็นอะไรที่เราต้องไม่ประมาทเลยโดยเด็ดขาดเลยนะเดี๋ยว
ว่าเราเราว่าเราตกใจตรงนี้แล้วนะไปตกใจในระดับประเทศระดับโลกกันดีไหมคะ
โอ้ระดับโลกแล้วเอ๊ะตกใจเลยฮะ
ช็อกเลยล่ะค่ะ
อืม
คุณผู้ชมจะต้องแบบว่าโอ้โหมันเป็นขนาดนั้นเลยนะ
ดูตัวเลขของโลกเลยครับของ Worldometer ก่อนแล้วกันนะ นะครับวันนี้นี่ตัวเลข สองร้อยแปดสิบสี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบ นี่คือตัวเลขวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตแล้วจากโควิดนะ ห้าล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบแปด รายแล้วนะที่เสียชีวิตนะ
อืม
ทีนี้ไปอีกภาพหนึ่งครับถัดไปฮะ ถัดไปภาพนี้ครับเอ๊ดูสิครับ
โอ้โหค่ะ ยู เอส เอ นะคะสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ดูเลขรวมโลกก่อนได้ไหมครับ
ตัวรวมโลก
New case
New Case ใช่ไหมคะหนึ่งล้าน
ฮะ
วันเดียว
เมื่อวานหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นกว่าคนเมื่อวานหนึ่งล้านกว่าคนนะคือทั้งโลกเนี่ยติดกันล้านกว่าวันเดียวนะเมื่อก่อนสามวันล้านสองวันล้านวันครึ่งล้าน
วันนี้หนึ่งล้านห้าแสน อ้าย ใช่ใช่
นี่วันเดียวเมื่อวานนี่ล้านหนึ่งห้า
หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นวันนี้หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดรายนะคะคุณผู้ชม
วันนี้เท่าไหร่นะ อยู่ตรงไหนมากสุดล่ะ
ไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะอยู่ที่ ยู เอส เอ ค่ะสหรัฐอเมริกาของเรานะคะสี่แสนสามเกือบห้าแสนแล้วอะ
เสียชีวิตเท่าไหร่อเมริกาเมื่อวาน
หนึ่งวันนะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้าเป็นตัวเลขที่ไปทางเดียวกันคือเพิ่มขึ้นหมดเลยนะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ
โอมิครอนค่ะโอมิครอนชัดเจนมากๆนะคะว่ามันแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วมากๆเลย
นี่มันกลับมาอเมริกาเคยติดเชื้อสูงสุดนะประมาณสัก เจ็ดถึงแปด แสนต่อวันนะเกือบล้านนะมีอเมริกาคือต่อวันนะที่ผมจำสถิติกันนะ
อืม ค่ะ อันนี้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ
อันนี้มาครึ่งแล้วนะจากที่ดีขึ้นดีขึ้น
ใช่ค่ะ ที่มันเคยแย่สุด
แล้วอย่าลืมนะว่าเขาฉีดวัคซีนกันแล้วอ่ะ
เขาบอกวัคซีนเทพด้วยนะทั้งประเทศเลยนะคะแต่ว่าเขาย่อหย่อนมาตรการย่อหย่อนในการดำรงชีวิตไง
เออ แล้วก็มัน อืม ครับ รองลงมาจากอเมริกาคือ
คือฝรั่งเศสค่ะ
ติดเชื้อทั้งหมด
ติดเชื้อทั้งหมด สองแสนแปดพันเก้าสิบเก้า รายอย่างที่นายกท่านบอกเลยนะคะนายกฝรั่งเศสบอกว่า โอมิครอนไม่ใช่โควิดเหมือนกับภาพยนตร์ที่ยังไม่มีวันจบนะคะไม่มีวันจบ
ไม่มีวันจบมีภาคต่อเนาะ
อืม
ฝรั่งเศส สองแสนแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเสียชีวิต
ฝรั่งสองแสนกว่า คนตายนี่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่
อืมอันดับสามที่ติดเชื้อกัน
นะคะแต่ว่า อันดับสามน่าจะเป็น ยู เค แล้วล่ะค่ะเป็นยู
ครับ
เค นะคะก็คือสหราชอาณาจักร หนึ่งแสนแปดหมื่น สามพันสามสิบเจ็ด รายค่ะ
ครับ
เสียชีวิตยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ ห้าสิบเจ็ด รายนะคะ
อันดับสี่
อันดับสี่ สเปนค่ะ
ครับ
สเปนอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดร้อยหกสิบ รายค่ะ เสียชีวิต เจ็ดสิบแปด รายนะคะ
อืมอิตาลีอ่ะ
อิตาลีเหรอคะหาก่อน
อิตาลีเก้าหมื่นแปดพันสามสิบ ราย
ก็ไม่ใช่น้อยเลยล่ะ
เสียชีวิตหนึ่งร้อยสามสิบหก
ค่ะ
ยุโรปนะ
ก็อันดับที่ห้านั่นแหละประมาณอันดับที่ห้านะคะ
ใช่ เยอะมากครับคุณผู้ชมครับนี่ตัวเลขวันนี้นะคุณผู้ชมดูวันนี้นะของเอเชียของเราก็ฟิลิปปินส์เนี่ยแปดร้อยกว่าคนนะครับมาเลเซีย
อืม
สามพันหกร้อยแปดสิบสาม พอๆกับเราเลยนะ
ค่ะ
นะครับของประเทศไทยของเราวันนี้ตัวเลขอันนี้ตัวเลขของเมื่อวานนะแล้วก็วันนี้ก็สามพัน
อืม
กว่านะครับ
ค่ะ
โอ้ไปดูถัดไปหน่อยครับไปดูถัดไปหน่อยนะ ภาพอีกทักภาพหนึ่งครับ จะไปดูกราฟที่เป็นภูเขาเออเนี่ยครับ นะสีเหลืองๆนี่อเมริกาเลยใช่ไหม
อเมริกาค่ะยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อนะคะ
อ่า สีเขียวๆนั้นยุโรปนะครับ
เขาแบ่งเป็นเอ่อทวีปเนาะภูมิภาค
อืม สีม่วงๆนั้น เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราอาเซียนใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
อ่า แล้วก็ Eastern
Eastern Mediterranean
อันนี้ก็น่าจะแต่ตะวันออกกลางป่ะ
เมดิเตอร์เรเนียนตะวัน
ใช่ไหม
ออกใช่ค่ะ
อ่าแถวนั้นนะ
ตะวันออก ค่ะ
Western Pacific อืมไป เอ่อแล้วก็แอฟริกานะครับ
แปซิฟิกตะวันตก แอฟริกา
อ่านะนี่ดูจากเส้นกราฟนี้นะครับ
ค่ะ แยกตามรายภูมิภาคนะคะ
ครับผม ถัดไปเลยครับ ถัดไป ทีมงานไล่ภาพถัดไปนะ
อันนี้เราอ่านไปแล้วเนอะ
อ่านะครับของเราเมื่อวานก็อย่างที่เห็นนะครับนี่ของเราคงดูเมื่อวานนะ
ลำดับที่ ยี่สิบสี่ เหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้วก็มาดูของเมื่อวานนี้อยู่ในโรงพยาบาลรักษากันอยู่นะครับ สามหมื่นสามพันห้าร้อยสอง รายนะครับเมื่อวานนี้เสียชีวิตน้อยสุดเท่าที่เคยมีตัวเลขล่าสุดนะคือสิบเจ็ดราย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นผู้สูงอายุกับมีโรคประจำตัว นะครับแล้วก็ติดกันที่เสียชีวิตนี่ ติดจากคนใกล้ชิดเก้ารายคนรู้จักอีกเก้ารายแล้วก็อาศัยอยู่ในพื้นที่ระบาดเนี่ยแปดราย
ค่ะ อีกเพจหนึ่งแล้วนะคะ อีกเพจหนึ่งแล้วค่ะ
อืมถัดไปเลยครับถัดไปเออนี่ไปถัดนี้นะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้อยู่กรุงเทพสามเพชรบุรีหนึ่งนครราชสีมาหนองคายอุบลนี่สี่รายเชียงรายหนึ่งรายตรังสงขลายะลาสตูลเนี่ยแปดราย
อืม
ดูรายภาคครับน้องเอครับ
รายภาคนะคะ ภาคกลางค่ะ สูงสุดอยู่ที่กรุงเทพมหานคร สามร้อยห้าสิบแปด รายนะคะ
ครับรองลงมาที่
แล้วก็ รองลงมาอยู่ที่จังหวัด
สมุทรปราการแปดสิบสี่
อ่าใช่ แล้วก็เป็นปทุมธานีนะคะ
ครับ
เพชรบูรณ์ก่อน สามสิบเจ็ด เพชรบูรณ์ สามสิบเจ็ด รายนะคะ
ครับ
ส่วนที่เป็นศูนย์มีอยู่ สอง จังหวัดเนาะ ก็คือพิจิตรกับอุทัยธานีค่ะ ศูนย์ราย
ศูนย์รายนะครับแล้วก็อยู่ในเรือนจำสี่สิบนะครับภาคตะวันออกก็ที่ชลบุรีหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะสระแก้วเมื่อวานนี้เป็นศูนย์วันนี้เพิ่มมาเป็นสิบเอ็ดนะครับจันทบุรีหกรายส่วนภาคเหนือ น้อยสุดอยู่ที่อุตรดิตถ์ห้าราย จังหวัดแพร่แปดรายมากสุดอยู่ที่เชียงใหม่ห้าสิบหกเชียงรายยี่สิบแม่ฮ่องสอนสามสิบสามลำปางสามสิบหก
ค่ะ
ลำพูนเก้านะครับ ภาคอีสานมีศูนย์ไหม
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสานมีศูนย์อยู่ที่หนองบัวลำพูค่ะโอ้ยินดีด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็หนึ่งรายอยู่ที่อำนาจเจริญนะคะ
ชัยภูมิกับนครพนมนี่สองราย
ใช่
นะครับเลยกับยโสธรนี่จังหวัดละห้าราย
สูงสุดอยู่ที่อุบลราชธานีแล้วนะคะ
อุบลนี่มีมีคลัสเตอร์อุบลมีคลัสเตอร์
เจ็ดสิบสามราย กาฬสินธุ์ลดลงเหลือหกสิบห้าราย
อืมติดกันไปเยอะแล้วร้อยกว่าแล้วเกือบสองร้อยจากผัวเมียที่มาจากต่างชาตินะ
นะคะ ค่ะ เบลเยียมค่ะ
แล้วก็อุบลนี้มีร้านอาหารอยู่นะ
อือฮึ
เออ นะครับขอนแก่นหกสิบแปดนะครับโคราชห้าสิบเจ็ดมหาสารคามสี่สิบเจ็ดศรีสะเกษยี่สิบสองอุดรธานียี่สิบแปด ภาคใต้ภาคใต้นครศรีธรรมราชเดี๋ยวนี้เราไม่เป็นประเทศหลักร้อยแล้วครับ
เราหลักสิบ
<laughs> จังหวัดหลักร้อย มาเป็นหลักสิบแล้วนะ
หกสิบสามรายนะคะนครศรี
หกสิบสามภาคใต้นะเอาไล่มาเลยกระบี่สามสิบหกชุมพรสี่สิบตรังสี่สิบเจ็ดนครศรีธรรมราชหกสิบสามผู้ว่าไกรสรวิสิทธิ์วงศ์ทำสำเร็จแล้วครับท่านทำได้แล้วครับ
อือฮึ ยอดลดลงแล้วนะคะ
ครับนราธิวาสสิบแปดปัตตานียี่สิบสี่พังงาสามสิบสี่พัทลุงสามสิบเจ็ดภูเก็ตสามสิบยะลายี่สิบเจ็ดส่วนด้านตะวันตกนะครับกาญจนบุรีตากประจวบเพชรบุรีราชบุรีตัวเลขอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะ นะครับมีระนองอันน้อยสุดทางใต้
อือหือ
นะครับ แล้วก็สิบอันดับเมื่อวานนี้ครับน้องเอครับ
สิบอันดับนะคะไล่เรียงกันจากกรุงเทพมหานครค่ะสามร้อยห้าสิบแปดรายนะคะชลบุรีหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดรายจะมีแค่สองจังสองอันดับนะคะที่จะเป็นหลักร้อยหลังจากนั้นก็เป็นหลักสิบมาหมดแล้วนะคะทั้งสมุทรปราการอุบลราชธานีขอนแก่นกาฬสินธุ์นครศรีธรรมราชสงขลานครราชสีมาและเชียงใหม่นะคะหลักต่ำกว่าหนึ่งร้อยกันทั้งหมดแล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับฉีดวัคซีนกันมาแล้วถึงเมื่อวานนี้ หนึ่งร้อยสี่ล้านสองแสนหกหมื่นหนึ่งร้อยเจ็ด โดสนะครับเป็นเข็มหนึ่ง ห้าสิบเอ็ดล้านโดสเข็มสอง สี่สิบหกล้านโดสเข็มสาม หกล้านแปดแสนโดสเข็มสี่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด โดสนะครับ
ถ้าเราจะสู้กับโอมิครอนได้เราจะต้องฉีด booster เข็มสามนะคะคุณผู้ชมไปฉีดกันให้ได้เลยนะคะ
ครับ ห้าไปดูถัดไปเลยครับไปดูฉากทัศน์นิดหนึ่งนะฉากทัศน์นะ
นี่แหละค่ะฉากทัศน์ ฉากทัศน์ที่ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะคุณหมอโอภาสได้จำลองไว้ให้เห็นกันว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าช่วงที่เราคิดว่าโอมิครอนจะระบาดมากๆก็คือหลังปีใหม่ ทำเป็นสามเส้นด้วยกันนะคะเส้นสีน้ำเงินนี่คือเส้นที่เอ่อเป็นสถานการณ์ ที่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราย่อหย่อน
สีดำสีดำใช่ไหมสีดำมั้ย
ในการปฏิบัติ
บนสุดเปล่า
บนสุดสีพี่มองเป็นสีดำเหรอเอ๊ะมองเป็นสีน้ำเงิน
สีดำ อืมสีดำ
เราน่าจะสายตา
เออ
<laughs> ไม่รู้ว่าใครบอดสีนะ <laughs> ตอนเนี้ย
เหรอ
เนาะไอ้มองไปถึงหน้าจอแหละหน้าจอมันเราคงไม่เท่ากัน
แล้วหนูเห็นสีเขียวไหม
เห็นสีเขียวค่ะ
หนูเห็นสีแดงไหม
แล้วก็เป็นสีแดงๆส้มๆเห็นแดงเห็นแดง
หนูเห็นแดงไหม ถ้าหนูเห็นสีเขียวกับสีแดงนี่แสดงว่าไม่ตาบอดสี
ทางงานก็ปกติใช่ไหม
เพราะตาบอดสีนี่เห็นสีเขียวเป็นสีแดงเห็นสีแดงเป็นสีเขียว
เอางั้นเขียวแดงชัดเจนอยู่ถ้างั้นเราก็
คนคนตาบอดสีนี่บอกให้เขาไปเก็บพริกแล้วจะรู้เลย
เขาจะเก็บมาสลับกันเลยเหรอคะ
เขาก็ไปเก็บพริกสดมันต้องเก็บสีแดงได้มาสีเขียวหมดเลยอ่ะ นั่นแหละบอดสี
เอ้า อันตรายในการขับรถนะขับไม่ได้นะเพราะตาบอดสีนี่
ใช่ เออเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เลยเออถ้าอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเนี่ย
เออ
ผมจะซื้อแว่นน่ะที่ซื้อแว่นที่มองอะไรเขียวหมดอะนะไปให้วัวใส่
เออเอออ๋อมันจะไม่ขึ้น
มันจะได้กินหญ้าแห้งนึกว่าหญ้าเขียว
<laughs> มันก็อร่อยของมันไปเลยเนอะ <laughs> ฉลาดอีก <laughs> ฉลาดแต่เด็กเลย
วัวบอกหน้าโง่กูรู้ทันนะเออ
เออ เอาไปดูฉากทัศน์กันค่ะสีน้ำเงินนะคะเส้นบนสุดแล้วกันเอาเส้นบนสุดนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราย่อหย่อนมาตรการในการดูแล
อืม ไม่ทำอะไรเลยปล่อยไปเลยนะ
สุขภาพตัวเอง ปล่อยไปตามยถากรรมกินข้งกินข้าวคุยกันเต็มที่ไม่ใส่แมสเลยนะคะ
อืม
นี่แหละมันจะขึ้นไปสูง
ส่งลิฟต์เลยนะ
ปรี๊ดเลยค่ะ
ครับ
แล้วแบบสีสีส้มเนาะ
ครับ
สีส้มหรือสีอินี่นะคะ
สีส้มสีส้ม
อ่ะโอกาสติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นในช่วงปีใหม่เนี่ยเราฉีดวัคซีนใกล้กับเดือนธันวาคม
อืม
และทุกภาคส่วนยังคงปฏิบัติตามมาตรการเขาอ่านว่า วี ยู ซี เอ มันหรือ วูก้า หรือวูก้า
วูก้า
นะคะ
วูก้าวูก้าก็วูตัว V ก็คือวัคซีน
วัคซีน U คือ
U Universal Prevention ก็คือทำนโยทำครอบจักรวาลนะดูแลตัวเอง
Universal ใช่ทำดูแลตัวเอง
ระยะห่างใส่หน้ากากล้างมือไม่ไปในสถานที่
อืม C
C ก็คือ
COVID Pre-setting
COVID Free Setting ของสถานประกอบกิจกรรมกิจการ
ประกอบการ อ่า A คือ
A ก็คือ เอ ที เค
Antigen Case
ไม่ใช่ เอ เอ็น มดนะ
เอ ที เค Antigen Test Kit นะคะ
เนื้อ เอ เอ็น มด
ก็คือหมั่นตรวจ เอ ทีเค
อืม
ให้กับคนในองค์กรของเรานะคะ แล้วก็ตัวเองด้วย
ครับ
ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยู่เข้าข่ายการติดเชื้อนะคะ
อืม ครับช่วยกันทำนะ
เนี่ยก็จะเป็น เป็นกลางนี่จะเป็นกลางแต่ถ้าเกิดว่าโหเราทำทุกอย่างดีหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ
เราฉีดวัคซีนครบทุกกลุ่มได้ตามที่เขากำหนดเอาไว้พร้อมกับทำแบบบูก้าให้ครบถ้วน
ครับ
เราจะเป็นสีเขียวจะอยู่ต่ำสุดเลยนะคะอยากเป็นสีไหนเลือกเอาได้
อืม อยากเป็นสีแดงอ่ะ
อยากเป็นสีแดง
สีแดงยึกยักยึกยักตอนนี้สีแดงเราต่ำกว่าสีเขียวนะเห็นไหมเห็นไหมทำได้ดีกว่าที่ฉากทัศน์ที่เขาคาดไว้ว่าถ้าทำได้อย่างนี้จะเป็นสีเขียวนะ
อ๋อใช่ใช่สถานการณ์จริง อันนั้นคือเราก่อนที่จะมีโอมิครอนไง
แต่พอเราทำจริงเนี่ยสีแดงเรายังต่ำกว่าสีเรามาเราอาจจะสูงบ้างต่ำบ้างสูงบ้างต่ำบ้างอยู่นะเฉลี่ยเฉลี่ยนะ
อ่าช่วงนั้นช่วงนั้นเป็นเดลต้าช่วงนั้นเป็นเดลต้า
อืม
นะคะอันนี้ก็เปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนนะคะ
นะครับ ไปดูคนที่เข้าประเทศไทยมาหน่อยครับนี่แหละครับที่โอมิครอนมันมามากับคนที่จากต่างประเทศเนี่ยนะครับ
อืม
ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้มากัน หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันหกสิบเอ็ด คนมาแบบ
ค่ะ
Test and Go นี่ หนึ่งแสนหกพันสองร้อยยี่สิบสอง แสนหกพันสองร้อยสิบเอ็ด คนอันนี้แหละที่น่ากลัวที่สุดที่มาและพากันติดนะ
ใช่
ธันวาคมนี่มา สองแสนหกหมื่นเจ็ดสิบหก คนนะครับแล้วคุณผู้ชมดูนะไอ้ไอ้กราฟแท่งสีเขียวๆสูงๆเนี่ยนะแล้วก็มีสีน้ำเงินอยู่ปลายๆนิดนึงมีสมส้มส้มๆหน่อยหนึ่งเนี่ยนะ
อือฮึ
ไอ้เขียวๆนี่คือ Test and Go หมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
และไอ้ที่มา Test and Go นี่แหละครับมันจึงเป็นตารางถัดไปครับ ตารางถัดไปทำให้เรารู้ว่าณขณะนี้เนี่ยพาโอมิครอนเข้ามาเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย เจ จ็ดร้อยสี่สิบ รายแล้วนะครับเมื่อวานที่คุณหมอแถลงในเจ็ดร้อยสามสิบเก้าพอกระทรวงสาธารณสุขแถลงเนี่ยเป็นเจ็ดร้อยสี่สิบ
อือหือ เจ็ดสี่ศูนย์ค่ะ
นะครับที่เข้ามาเนี่ยจากโอมิครอนเนี่ยแล้วถามมายังไงล่ะภาพถัดไปก็จะบอกอีกน้องเอ
ค่ะ
มาวันแรกนี่ไม่เจอนะ
ใช่ค่ะจะมาเจอในวันที่หนึ่งถึงสาม
พอลงมาตรวจ อาร์ทีพี ซีอาร์ปั๊บยังไม่พบนะ
ใช่มาวัน day ศูนย์เนี่ยไม่เจอพบไม่เจอ
ไม่เจอ
ค่ะ
อืมเจอน้อยมากอ่ะ
ใช
อื่ ม
ก็จะไปเจอกันในช่วงวันที่
หนึ่งถึงสาม
หนึ่งถึงสามอยู่แล้วอยู่แล้วไง
เจอเยอะเลย ใช่ไหมสี่ถึงเจ็ดก็เจออีกวันที่เจ็ดก็ยังเจอใช่ไหมแต่เจอน้อยลงนะแต่วันหลักๆก็หนึ่งวันที่หนึ่งถึงสามใช่ไหม
อือหือ ค่ะ ใช่ค่ะ
แปดสิบหกจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องบอกว่า
อืมน่ากลัวมาก
Test and Go ถ้าจะมานะต้องอยู่ในที่ sandbox แล้วล่ะ
<laughs>
ถ้าปล่อยไปนี่ก็เรียบร้อยเลย
ก็ตามกลับกันมาไม่ไหวแล้วนะคะมันแพร่ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่แต่ ไม่รู้ตามไปทางไหนแล้วตอนนี้นะไปกันไกลแล้วนะครับ
อืม เอ๊ะเอ๊ะฟังเหมือนกับมีอยู่เคสหนึ่งที่อยู่สุพรรณบุรีไหมคะ
ฮะ
ที่เขาจะต้องกลับไปประเทศต้นทางที่เขาเดินทางมา
เหรอ
แล้วปรากฏว่าเขาเที่ยวอยู่ในกรุงเทพอยู่ในสุพรรณบุรีเนี่ย
อันนี้พี่ เหรอ
ตลอดเวลาไม่เจอตรวจอะไรก็ไม่เจอนะ แต่พอจะกลับก็ต้องมาตรวจอีกรอบหนึ่งเพื่อการจะกลับประเทศเขา
อืม อืม
ปรากฏว่าเจอ
เจอจอนจะกลับ
เจอเราจะกลับเป็นโอมิครอน
อืม
โอ้นี่น่ากลัวไม่รู้แพร่มาขนาดไหนแล้ว
คุณจะตรวจทำไมล่ะคุณจะกลับอยู่แล้ว
ก็ต้องตรวจก่อนกลับ
ตรวจให้คนข้างหลังวุ่นวายใจกันไปหมด
<laughs> โอ้ยฟังข่าวแล้วโอ้เครียดเลยเครียดแทนเครียดแทน
เครียดเลยเธอ นี่เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานทีมงานกลับมาที่เราสองคนในที่นี้เมื่อวานเนี่ยคือคือ
<laughs>
เมื่อวานเนี่ยมีอยู่รายที่ที่ท่านรองผู้ว่าชาญชัยจังหวัดชัยภูมิ
ค่ะ
กับท่านสาธารณสุขจังหวัดที่เขาแถลงข่าวเมื่อวานนี้เนี่ยที่ชัยภูมิเนี่ย มีเจ้าหน้าที่ข้าราชการประจำอำเภอเมืองชัยภูมิติดโอมิครอนหนึ่งราย
ค่ะ
วันที่สิบเจ็ดวันที่เจ็ดธันวาเนี่ยแกไปอบรมที่วิทยาลัยมหาดไทยที่บางละมุงชลบุรี
อืม อ่า
หนึ่งถึงเจ็ดถึงสิบเจ็ดเลยสิบวัน
ค่ะ โอ้
พอแกอบรมเสร็จปั๊บแกก็เดินทาง ไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ต่อเพื่อจะกลับบ้านก่อน
<laughs> ค่ะ
กลับไปที่กาฬสินธุ์ วันที่สิบแปด
อืมสิบแปดธันวา
ก่อนเข้าบ้านเนี่ยแกก็รอบคอบนะ
ยังไง เอ ที เค ก่อน
เข้าในปั๊มแวะปั๊มเขาจะไปซื้อ เอ ที เค ในปั๊มแน่เนาะก็ขายนี่นะไหม
อ๋อค่ะ
ร้านสะดวกซื้อนะเอาตรวจ
ค่ะ
เอ ที เค ก่อนเป็นลบ
อืม อืม
เข้าบ้านเลย
สบายใจ
เข้าบ้าน
อืม
เข้าบ้านเสร็จวันรุ่งขึ้นก็กลับมาทำงานที่ชัยภูมิ
อืม
เข้าไปนอนพักที่รีสอร์ทหนึ่งคืนก็อยู่คนเดียว
ค่ะ
นะครับทีนี้พอ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดประมาณเนี้ยธันวานะ แกก็มาทำงานที่อำเภอ
อืม
ทีนี้ก่อนที่จะมาทำงานที่อำเภอนี่เขาก็มีกฎของเขาไง
ค่ะ
ว่าจะต้องตรวจ เอ ที เคก่อนไปไหนมาเนี่ยต้องคือถ้าออกนอกพื้นที่ไปไหนมาเนี่ยกลับมาทำงานต้อง
ตรวจส่ง
เอ ที เค
ค่ะ
อ่านี่ซึ่งตามนโยบายตอนนี้เลยนะเขาก็
ค่ะ
เอ ที เค ไม่เป็นไร
อ๋อ
ไม่มีปัญหา สองวันหลังจากนั้นไม่ค่อยสบาย
อื
ขั้นเนื้อขั้นตัว
มอืม
เออปวดเมื่อยขั้นเนื้อขั้นตัวไม่ค่อยสบาย
แววมาแววมา ค่ะ
เออก็ เอ ที เค อีกก็ไม่เป็นไร
โอ้ย เอ ที เค มันเอาไว้อยู่หรือไง
แล้วก็ไปไปงานตีคลีไฟที่ชัยภูมินะงานชาวบ้านเขานะนะครับแล้วก็แกก็อาการไม่ดีขึ้น
ค่ะ
ก็ไปตรวจ ทีนี้บวก
ตอนนี้ตรวจด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือยัง
ไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วทีนี้เออตรวจ เอ ทีเค
อ๋อ
เหมือนกันบวกบวกปั๊บเข้าโรงพยาบาลเลย
อืม โห
เห็นไหมเพราะฉะนั้นนี่ขนาดเขาตรวจมา
มันเอ ทีเค หลายรอบมากนะ
ฮะเสร็จจากสัมมนาอบรมเสร็จปั๊บก็ก่อนจะเข้าบ้านก็ เอ ที เค
อันนี้เขาเรียกว่ารับผิดชอบมากนะ
จะมาทำงานก่อนทำงานก็ เอทีเค
ก็ เอที เค
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ไปแล้วไม่สบายก็ เอทีเค
เอทีเค
ก็ไม่เป็นไรอ่ะ
สามแล้วนะ
สุดท้ายเนี่ย อาการไม่ดีขึ้น เจอ
อืม
ตอนนี้เขาบอกว่าไงน้องเอจะกลับบ้านต่างจังหวัดนี่เขาทำอะไรให้ก่อน เอ ที เค ก่อนนะ
เอที เค ก่อนค่ะ
เอที เค ก่อนเพราะ
ที่
เอ ทีเค ปั๊บไม่ติดเชื้อนะ
ขนส่ง
เป็นเป็นลบนะเข้าบ้านเลยกอดพ่อกอดแม่เลย
อืม ค่ะ negative ก็ยังไม่ได้สิอย่างนั้น
ใช่ไหม ลูกอยู่กับตากับยายก็เอาลูกมาหอมมาก่อนเลยนะใช่ไหมอ้าวก็
อืมคิดถึงคิดถึงไม่เจอนาน
เอที เค แล้วว่าเมื่อกี้ เอที
ใช่
เค อ่ะไม่ไม่เป็นไรอ่ะ
อือฮึ
เออจริงป่ะ
อย่างนี้ก็ไม่ได้สิอย่างนั้นแล้วถ้า เอ ที เค เราก็ยังต้องมาตรการบูก้าอยู่
เออ เห็นไหมเห็นไหม
อย่าไปเชื่อเอ ที เค มากนี่เหรอ
ใช่อย่าไปเชื่อ เอ ที เค
จำนักเราจะบอกว่าอย่าไปเชื่อ เอ ที เคมาก
ไอ้ประเภทว่าเออใครใคร
เพราะว่าเราอะเราตรวจเองอาจจะไม่ได้เก่งเท่าแพทย์กลุ่มพยาบาลที่เขาตรวจน้ำแยงวันนั้นเอโดนนะถึงคอเลยนะพี่ถนอมจากจมูกลงไปถึงคอตรงนี้เลยนะ
อืม อืม เหรอ ดึงไส้ระวังดึงไส้ติดมาด้วยนะ
กลัวอยู่เหมือนกันไส้ยังน้อยๆอยู่
เออเห็นไหม
มีแต่กระเพาะอาหาร
อย่าไปวางใจกับ เอ ทีเค
อืม
มากไม่ได้นะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอ ที เค น่ะดีแล้ว พอถึงไม่ถึงเป็นลบก็ก็ยังจะต้องป้องกันตัวเองอยู่บูก้าอยู่นะใช่ไหม
ต้องระวังตัวเองก่อน ค่ะ ใช่
ต้องทำตลอดเวลาล่ะอย่าประมาทโดยเด็ดขาดนะเนี่ยที่เขาทำกันมาเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ย
โห
แล้วนี่ กลับจากสงกรานต์เนี่ยนายกบอกว่าไงท่านอนุทินว่าไง
กลับจากปีใหม่ใช่ไหม
เอ้ยกลับจากปีใหม่ผมก็สงกรานต์ทุกทีนะ
อ่าฮะ บอกให้ work from home ก่อน
work from home ก่อนนี่เขากำหนึ่งถึงหนึ่งถึงสิบสี่วันนะใช่
ค่ะ หนึ่งถึงสิบสี่ที่มีหน่วยงานหนึ่งทำไปแล้วนะสั่งหยุดเลยนะคะ
ฮะ
วุฒิสภา
เออ
สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา
หยุดเลยหยุดไปเลยครับ
หยุดไปเลยสิบสี่วัน
อันนี้ราชการนี่เขาสั่งแล้วนะเจ้านายอย่าไปเรียกเขามาทำงานเรียกลูกน้องมาทำงานนะประเภทเจ้านายลูกน้องมาอยู่ทำงานไม่เป็นเนี่ยนะ <laughs> เดินไม่ถูกเลยลูกน้องเลขาไม่มาเนี่ยนะยุ่งเลยนะวันนี้ต้องให้ท่านหยุดก่อน
ค่ะ ทำงานจากบ้านมาค่ะ
ทำงานที่บ้านใช่นี่หนึ่งนะครับสองบริษัท
อืมเอกชน
ที่ ใช่ที่เขากลับไปเนี่ยกลับมาปั๊บเฮ้ยลูกน้องก็กลับมาเข้าทำงานทันที
ค่ะ
นะครับบอกไม่ต้องหรอกมาทำเลยเดี๋ยว เอ ที เค อ้าวดูตัวอย่างที่ชัยภูมินี่
ใช่สามรอบนะคะ
จริงไหม
ก็ยังไม่รอดเลยอ่ะ
เอ อให้เขากักตัวอยู่ที่บ้านก่อน
โห
ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะ ก่อนไปก็ เอ ที เค นะครับกลับมาก็ เอ ที เค แต่ทั้งไปทั้งกลับและระหว่างที่จะต้องไปเที่ยวไปพักไปอยู่บ้านไปอะไรต่างๆเหล่านี้ต้องมีระยะห่างทั้งหมด
อืม
นะครับกินร้อนช้อนส่วนตัวนะครับเจลล้างมือฉีดพ่นฆ่าเชื้ออย่างนี้ทำตลอดเวลา
ฉีดฉีดกันไปฉีดเข้าไป พกทุกวันนะคะ
อย่าวางใจ อืม
ห้ามวางใจตัวเองว่าอย่างนั้นเถอะ
นะครับ ใช่
ให้สงสัยแม้กระทั่งตัวเอง
แล้วส่วนใหญ่นะที่ติดโอมิครอนกันเนี่ยที่คุณหมอพูดนะคุณหมอท่านต้องอ้างชื่อท่านนะไม่ใช่หมอหนอมนะ
หมออะไรคะ
หมอเกียรติภูมิวงศ์รจิตท่านปลัดกระทรวง
ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่วัคซีนมาแล้วสองเข็ม
ใช่
ที่เป็นโอมิครอนอยู่เนี่ย
คือไม่ใช่แค่คุณหมอหรอกทั่วโลกเลย
ทั่วโลกก็เป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
นะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้นะเรื่องนี้นะครับ
เอาแล้วก็แมสแมสอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่คุณหมอเมื่อวานนี้บอก คุณหมออธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ใช่ไหมคะ
ครับ
เรื่องแมสเรื่องแมสผ้า
หมอสุภกิจศิริลักษณ์
อ่าแมสผ้าตกลงว่ายังใช้ได้แต่ว่า
ใช้ได้ไหมผ้าได้
คุณต้องใช้ให้ถูกต้อง
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณใส่แล้วมันรู้สึกว่าหายใจสะดวกสบาย <laughs> แสดงว่ามันมีรูอยู่นะคะ รูอยู่เยอะ ถ้าหายใจลำบากแสดงว่าแมสนั้นได้คุณภาพ
ครับ
อืมนะ
คืออาจหายใจไม่ออกนะเออใช้ได้
<laughs> ทรมานนะ เมื่อวานนี้เป็นวันที่แบบว่ากลับมานั่งทำรายการสามชั่วโมงโดยที่แบบว่าใส่แมสเต็มๆทั้งสามชั่วโมงนะ
อืม
รู้สึกหายใจไม่ค่อยสะดวกเลยอะพี่ถนอม
นะ
เพราะว่าเราอยู่บ้านเราอยู่คนเดียวไม่สบาย
เอ๊ะต้องดึงงี้บ้างเนี่ยพี่จังหวะพี่ก็ต้องมีดึง
มันอึดอัดมากเมื่อวานเนี้ย
ขออากาศข้างนอกเข้ามาบ้าง
เออช่วงนั้นช่วงที่พี่ดึงเอ๊ะก็หยุดหายใจไปก่อน
เนี่ยสิ่งที่ เนี่ยสิ่งที่พี่ขอให้กรมอนามัยเนี่ยทำการวิจัยนะ
ค่ะ
นะครับว่าการที่เราสวมใส่หน้ากากอยู่เยอะๆเนี่ยวันหนึ่งแปดเก้าชั่วโมงเนี่ยนะอย่างน้อยถ้าเราอยู่ที่ทำงานเราใส่ทั้งวันเนี่ยนะ
มันทั้งออกซิเจน ออกซิเจนและคาร์บอนไหม
เนี่ย
ตลอดเวลาเลยอะ
คาร์บอนกับออกซิเจนที่มันผสมกันอยู่ข้างในนี้นะมัน mix กันเนี่ยนะ
<laughs> ใช่
แล้วสูดเข้าไปใหม่เนี่ยนะ
ใช่
มันจะมีผลต่อสุขภาพระยะยาวอย่างไรบ้างหนึ่ง
ค่ะ มึนงง
หัวใจ
นั่น
เพราะว่าออกซิเจนมันเกี่ยวกับหัวใจใช่ไหม
ไม่น่าเอ๊ะหัวใจในเต้นวันที่ต้องเข้าโรงพยาบาลน่ะหัวใจเต้นเกินร้อยสิบแล้วก็ความดันขึ้นไปสองร้อยเกือบห้าสิบอะ
เกี่ยวกับหน้ากากไหมไม่เกี่ยวหรอกเธอตื่นเต้นแหละ
วันนั้นอะ วันนั้นโลหิตจาง
เอ
โลหิตจาง
อ สองสมอง
ค่ะ
ระบบทางเดินหายใจอันนี้ผมฝากไว้หน่อยนะฝากไว้เพื่อผู้รู้นะครับ
อืม
เห็นก็ไม่พูดกันเลยนะเดี๋ยวจะบอกว่าผลงานวิจัยออกมาใส่หน้ากากแล้วทำให้เป็นโน้นเป็นนี่เป็นนั่นแล้วทำให้คนไม่ใส่หน้ากากผมว่าไม่ใช่หรอก
อืม
วันนี้ผมว่าคนคนเขามีข้อมูลเพียงพอที่จะตัดสินใจอะไรได้เองนะ
ค่ะ
นะครับจะบอกว่าโอ๊ยถ้าใส่หน้ากากแล้วจะเป็นโน้นเป็นนี่เป็นนั่นเราก็ใส่เราก็ต้องฟังเราก็ต้องดึงเอาบ้างอ่ะนี่ใช่ไหม
ใส่ทั้งวันก็ไม่ไหว
แต่จะประเภทไม่บอกกันเลยเนี่ยให้ครอบหน้าไว้ไปตลอดแล้วอนาคตข้างหน้าระยะยาวมันเป็นอะไรเนี่ยนะอันนี้อันตรายกว่า
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมเราต้องพูดความจริง
ที่เป็น นอกจากเป็นห่วงตัวเราเองแล้วนะลูกหลานเราก็น่าเป็นห่วงมากเด็กๆอะค่ะ
ครับ
ต้องใส่แมสอยู่ทั้งวันแบบเนี้ยถ้าเกิดต้องเปิด่เรียนจริงๆแล้วเขาต้องใส่ทั้งวันน่ะ
ใช
โอ้สงสารลูกเลยนะคะ
อืมใส่กันเป็นเด็กหัวเล็กไปเลยต่อไปอ่ะ
อืมออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอ
นายกลุงตู่ห่วงใยเทศกาลปีใหม่หกห้าขอประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดเพื่อ ควบคุมสถานการณ์ให้ผ่านไปได้ด้วยดี
ใช่ค่ะ
ลุงตู่บอกว่าปีนี้ปีหน้าต้องดีกว่าปีนี้
ขอให้ประชาชนไม่ประมาทใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งและตลอดเวลาเมื่อพบปะผู้คนนะคะ
อืม อืมผมมองในแง่ดีของการมาของโอมิครอนก็คือว่าจากที่มันร้ายที่สุดคือเดลต้าตายจนกระทั่งไม่มีที่ฝังที่เผา
อืม
เจ็บป่วยจนกระทั่งไม่มีเตียงมีโรงพยาบาล
ค่ะ
จนกระทั่งตายที่บ้านตายข้างทางข้างถนนนี่ผมว่าไม่มีอะไรเลวร้ายเท่าเดลต้าเลยนะ
เดลต้าเดลต้าหนักมาก
โอมิครอนมันมาเนี่ยมันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายนะ
ค่ะ
มันจะเป็นแนวโน้มของว่าจากแรงแล้วก็สู่ไปไม่แรงแล้วก็หายไปเลย ขอให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วกัน
อืม ใช่
นะครับ
ค่ะ